ไหนแม่กินอะไรตรงไหนหึแม่กินนี่เหรอ ต้องกินใช่ไหม
เอออร่อยจะตายไม่ต้องแบ่งหรอกหมามันกินไม่ได้หรอก
เออหมากินไม่ได้หมากินไม่ได้
เออเรากินกันสองคนนะ
อืมอร่อยเว้ย
เอออร่อยใช่ป่ะเออโหยสุดยอดเลยอ่ะ
อืมหืม อืมมันอร่อยเลย
เออมันมากเลยกรุบกรับกรุบกรับเลยอ่ะ
อืม
เอาไปไปนั่งรอในเต็นท์ ไปนั่งรอตรงไหน ไปนั่งรอตรงไหนเอาไปไปนั่งรอตรงไหน ไปไปนั่งรอตรงไหนไปสิเออไปนั่งรอนั่งรอตรงไหนล่ะไปสิ เอาไปไปนั่งรอ สวัสดีค่ะ
ไม่มีเต็นท์นะครับ
เอาไง เอออาจจะติดก็ไม่ได้อ่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับเดี๋ยว
ข้างนี้
ยิ้มแม่หรอกแม่หรอก
เออ โอ้ยทำไมจะน้ำลายจะพุ่งขนาดนั้นใจเย็น จะหยาดเยิ้มหยดย้อยเลยเหรอ ย้อยขนาดนั้นเลย
โอ้ยจริงจริงจริงสามหยดแล้วสี่หยดแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดตัวแล้วพาเพลิน
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ยอะไรขนาดนั้นไปเข้าที่
ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะยัง โอ้ยอ่ะขอบคุณค่ะอีกข้างหนึ่งโอ้ยรักไม่ได้รักไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่โอเคไปเข้านอนกับป๋า
โอ้โห
เออน้ำลายหยดไป3แม่ เกินมา3แม่ด้วยโอเคบ๊ายบาย นอนนะเข้าใจเปล่า
นอนรีบเลย
เออไปเลยไม่ต้องมาโดดอะไรแล้วให้แล้ว
มาเร็ว
ไปหาป๊าเลยให้แล้วไป
มาก่อนนี่มา
ไปเข้าไปนอนกับป๊าเลยไป
เร็วก่อนเร็ว
ไปซบป๊าเลยหวานหวานเลย เออหวานหวานนะหวานหวานทำยังไง
ยัง
เร็วๆซบป๊าก่อนเราจะดับไฟนอนแล้ว มองอะไรอีกอะไม่ต้องเอาแล้วลูกบอลน่ะเก็บแล้ว
เอาหวานหวานก่อนเร็ว
เอาเร็วๆไป
เร็ว
ซบป๊าทำไง
จริง
ไม่เอาลูกบอล <laughs> หมดเวลาเล่นแล้วเออ โอเค นอนนะเข้าใจเปล่า <laughs> ทำปากขมุบขมิบบังมาป๊ามิดแล้ว
เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจบ้างไหมที่พูดอ่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจหรือเปล่าไม่ต้องมองให้แล้วไม่มีคังมีคัดด้วย <laughs> ไม่มีคัดแล้วเข้าใจเปล่า
กินแล้ว
เอออะไรเนี่ย <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่าง ฮะเข้าใจบ๊ายบายสลายเฮโย Good night ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะไม่ให้แล้วนะให้แล้วให้เลยให้แล้วครั้งเดียวบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย แล้วทำไงอ่ะตกออกมาอย่างเงี้ยแล้วทำไงแล้วทำไง ตกอย่างเงี้ยทำไง ฮะ ฮะตกอย่างเงี้ยทำไง ขี้เกียจก็ไม่ต้องเล่น เออขี้เกียจก็นอน นอนไปเถอะ เข้าใจป่ะขี้เกียจก็นอน เนี่ยขี้เกียจก็นอน อื้อหือ <laughs> ดันแม่นอีกนะ อื้อหือเก่งจริงไว้ลูกสาวเนี่ย อ่ะหนึ่งสอง อื้อหือ มาโยนให้โยนให้ โยนให้ หนึ่งสอง อ่ะหนึ่งสอง อ่ะไม่กวนละไม่กวนละไม่กวน